มันมาแพ้บ่
เออ จ่ามัน ใช่
นี่ครับบรรยากาศแพบันดงอีกรอบครับวันนี้มาเบิง แพบ่ค่อยว่างครับบ่ว่างเอาซะเลย เต็มครับมางวดก่อนก็บ่ได้เล่นบ่ได้ลงแพ งวดนี้ก็คือสิฟาวอีกตามเคยครับ แพบันดง ช่วงโควิดนะครับ แต่ว่ามื้อนี้บ่คึกคักปานใดแต่ว่าก็เต็มทุกแพนะครับ แพบ่ว่าง อันที่จอดอยู่พู้นก็ มีคนลงอยู่ มาเที่ยวได้นะครับแพบันดงสวรรค์ อำเภอนากลาง จังหวัด หนองบัวลำภูครับ วันเสาร์ครับมื้อนี้ วันเสาร์เสาร์สุดท้ายของเดือน ช่วงโควิด ครับ มีแต่วัยรุ่นดอกว่านี่ ชั่วโมงจักบาทบุครับจำบ่ได้แต่กี้ชั่วโมงละห้าสิบบาท เดี๋ยวนี้ก็ไม่รู้นะครับ เท่าเดิมบ่ยังบ่รู้ แพทุกแพมี สั่งอาหารสั่งเครื่องดื่มได้นะครับ แต่ช่วงนี้บ่รู้ว่าสั่งเครื่องดื่มได้บ่นะครับ ซุมลูกค้าอาจสิมาเอาเองนี่ก็บ่จักนะครับ นะครับบรรยากาศ ทางพู้นก็สิมีอีกครับแพเฮ็ดใหม่โซนใหม่ โซนไอ้ป่าบัว มื้อนี้ก็มาฟาวอีกแล้วครับ น่าสิบ่ได้ลงครับเพราะว่า น่าจะเต็ม น่าจะเต็มน่าจะมีคนจองเบิดละ มีแต่วัยรุ่นนะครับวัยรุ่นบ่ได้เปิดเทอมยังบ่เปิดเทอม พากันมาเล่น จั่งใดก็ ระมัดระวังแหน่ครับเรื่องน้ำเรื่องนั้น อันตรายครับ